สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ กระทรวงสาธารณสุขเตือนประชาชนระวังโรคลมแดดในช่วงนี้ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดค่ะ นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ในช่วงนี้สภาพอากาศร้อนอบอ้าว ซึ่งอาจทำให้ประชาชนบางกลุ่มเจ็บป่วยเพราะโรคลมแดดได้ เนื่องจากร่างกายปรับตัวไม่ทัน ซึ่งหากร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้อย่างต่อเนื่อง จะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส และทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ หน้ามืด หายใจเร็ว และช็อก หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจทำให้เสียชีวิตได้ สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคลมแดด คือผู้ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแดด เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบและผู้สูงอายุ ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง คนอ้วน ผู้ที่อดนอน และผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่วนการป้องกันอันตรายจากโรคลมแดด ขอให้สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อน ไม่หนา ระบายความร้อนได้ดี เช่นผ้าฝ้ายและผ้าลินิน หากเป็นไปได้ควรอยู่ภายในบ้านหรือใต้ร่มไม้ รวมถึงลดการทำกิจกรรมกลางแจ้ง และควรดื่มน้ำมากกว่าปกติจากวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตร เป็นชั่วโมงละ หนึ่ง ลิตร เพื่อให้ร่างกายปรับอุณหภูมิให้คงที่ เพื่อชดเชยการเสียน้ำในร่างกายจากเหงื่อออกค่ะ พื้นที่ทางภาคเหนือนะคะ ยังคงประสบปัญหาหมอกควันปกคลุม เนื่องจากการเผาทั้งฝั่งไทยและฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่ประสบวิกฤตปัญหาหมอกควันเป็นครั้งที่สี่ในรอบปี ค่ามลพิษเกินค่ามาตรฐานไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อย่างไรก็ตามจากการที่หลายพื้นที่ในภาคเหนือเริ่มมีกระแสลมและมีฝนตก ทำให้หมอกควันเบาบางลง เช้าวันนี้สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยกลางเมืองเชียงใหม่ วัดได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนที่ศาลากลางจังหวัดวัดได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สำหรับข้อมูลจุดความร้อนหรือฮอตสปอตในภาคเหนือในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีจำนวน สามร้อยหกสิบสอง จุด ขณะเดียวกันยังพบว่าในพื้นที่ประเทศพม่า พบฮอตสปอตจากการเผารุนแรงมาก ทำให้หมอกควันพัดเข้ามาฝั่งไทยด้วย ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ กองกำลังผสมภายใต้การนำของสหรัฐและสเปน ทำการฝึกทหารอิรักเพื่อสู้รบกับกลุ่มติดอาวุธ ไอ เอส ค่ะ กองกำลังผสมภายใต้การนำของสหรัฐและสเปนในอิรัก เผยแพร่วิดีโอการฝึกหน่วยทหารอิรัก ซึ่งมีชื่อว่าปฏิบัติการสร้างสมรรถนะของหุ้นส่วนหรือปฏิบัติการ บี พี ซี เพื่อสร้างความแข็งแกร่งและเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส โดยการฝึกมีขึ้นภายในศูนย์บัญชาการสร้างความมั่นคงเบสมายาเรนจ์คอมเพล็กซ์ ทั้งนี้สหรัฐและชาติพันธมิตรได้เริ่มปฏิบัติการโจมตีทางอากาศฐานที่มั่นของกลุ่ม ไอ เอส ในอิรักและซีเรียมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว หลังจาก ไอ เอส รุกคืบยื่นพื้นที่ได้หลายเมือง โดยกองทัพอิรักไม่สามารถต้านทานได้ อย่างไรก็ตามสหรัฐและชาติพันธมิตรยังไม่ส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไป นอกจากการส่งคณะทหารเพื่อช่วยในการฝึกและให้คำปรึกษาในการโจมตีค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามชมข่าวได้ใหม่ในข่าวภาคเที่ยงเวลาเที่ยงตรงนะคะ สำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอเชิญร่วมประดับธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ ส่วนผืนผ้าของธงตราสัญลักษณ์เป็นสีม่วง ตามหน่วยงานอาคารและบ้านเรือน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด